สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ ตามโค้งสุดท้ายพ่อตุ่นพ่อตุ่นฝันสองวันสามวันฝันได้ได้ปลาได้ไก่ได้เป็ดฝันเห็นแต่ตัวเลขพี่น้องเพิ่นตีเป็นตัวเลขตัวใดรับชมรับฟังเลยค่ะ ก่อนจะไปกดติดตามช่องแม่น้องดาพาโชคด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
มันเขาเรียกเลขเล่าขึ้นเลย
แม่น
ซุยตั้งบนก็จริงแต่ว่าสองเจ็ดมันเขาเลขบ้านที่ว่าทั่วส้นบ้านมันเจ็ดสองสองเจ็ดมัน
อายุ ลิ้นจีอันหนึ่งสิบบาท
เฮ้ยมันขึ้นเกือบได้กำเงินนั่นแล้วเฮ้ยขึ้นแต้มเดียวเลยได้เงิน
เมื่อคืนนี่อิหยังก่อน
เจ็ดหกสามมันนี่ไหม
เจ็ดหกสามกับเจ็ดหกสี่เนาะ
เออนั่นล่ะคนเหี่ยมครับ
อาจารย์ อาจารย์แท่น
อาจารย์แทนลูกเคยคอย
ลงทุนไปห้าสิบบาท
อืม
อือ
ลูกเคยคอยได้นะ
เอามามาบ่ได้ลาวมาเอาไทยนี่พ่อรัฐบาลไทยโค้งสุดท้ายคือได้ยินข่าวว่าฝันดีย่างอยู่นี่หลายรอบแล้วเขาบ่ตั้งกล้องให้บ่พ่อ
หันเปิดกล้องบอกเด้อ
เปิดแล้วเปิดแล้ว
อ่าสวัสดีครับ
เปล่า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เออมันนี่
เออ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 
เออ เสียงกับสีพินจักหน่อยได้ไหมงานสังสรรค์มาครับนี่งานเรื่องรุ่นจักหน่อย
วันหยังพ่อวันเกิดบ่เขาเจ้าเลี้ยง
วันเกิด เกิดอยากรับประทานกัน
อ๋อนึกว่าวันเกิดเพื่อน
เอ่ อนานๆที่พบปะกันเพื่อนฝูงกันนี่สิดอกนิดหน่อย
คือได้ยินข่าวว่าเพื่อนพ่อเป็นราชการหมดบ่พ่อ
แม่น
อืมพ่อตูนบ่ธรรมดาตัวนี้มีแต่เพื่อนเป็นราชการ
นี่พ่อนี่ล่ะว่าได้เป็นนโม
พอเลยแหละแต่พอกินหัวเอาราชการตัวกับรับส่งนักเรียนน่ะเด้
พ่อกับพ่อเป็นราษฎร
เออ
พ่อเป็นราษฎร เพื่อนเป็นราชการพ่อก็รับส่งนักเรียน
ราษฎรนี่ราชการเมื่อ
ฝันจั่งใดพ่อโค้งสุดท้ายฝันเป็นตาได้เฮบ่
เอาสิฝันแม่ในเลขแปดเก้าเก้าแปดต้องมา
เอ้า
เพราะฝันสองเงินซ้อน ขึ้นแรกกะว่า พ่อเป็ดอยู่กกโพ
ค่ะ
หน้ามันล่ะกกโพ
ค่ะ
แม่ไก่แม่ไข่ปักหั่งปักไข่อยู่หั่ง
ค่ะ
เจิดลงมา
ค่ะ
มาเจอหมูฝูงเป็ด
ค่ะ
ฝูงเป็ดก็ได้ไล่ออกจากหน้าเจ้าของไป ยายอ๋อเลยว่าเฮ้ยมาลุยหน้าห้องคักแท้ มึงเนาะ กูถึงเรียกแล้วกูสิซื้อตะไคร้แม่งสองเม็ดเลยบ่ต้องมันหลอดเข้ามาได้เดี๋ยวยายอ๋อว่า
อืม
อะไรกันหน้าหน้ายายบัวสมไส้ไหม หน้าข้างกันหน้ายายบัวสมไส้
เป็ดกับไก่
เป็ดกับ เป็ดไก่กับ เป็ด
มาลงนา
ลงหน้า
ย่องเข้าหมุนเบิด
ยองก็เลย ก็เลยจับไก่แม่นั่นล่ะบินลงมามาอุ้มไว้
ค่ะ
อุ้มข้าวหนึ่งเล่าว่าตายข้ามือ
เอ้า
เด็กอยู่แล้วแต่
บัดนี้ ผู้พ่อเกี่ยวกับยังไงก็ผู้พ่ออยู่บ้านมันเสียไปแล้วล่ะ เลยมาบอกว่าเอา พ่อก็ได้ไก่มาคือกัน
ค่ะ
ผู้พ่อน่ะเขาใส่ถ้วยน้อยคือจังถ้วย ให้คนตายแล้วนะให้พระเขาถ้วยน้อยถ้วยไว้เจ้าใส่ยังพ่อก็ได้มาคือกันเขาให้เนี่ยไก่มาเอาสั่นว่าเรื่อยเรื่อยๆวังในถ้วยนี่คือประมาณสี่ห้าชิ้นนี่ล่ะเป็นเนี่ยไก่
ค่ะ ค่ะ
จักสิทอดถึงสิลวกมาก็บ่ฮู้ล่ะเป็น พริกเกลือก็บ่เห็นหยังหรอกมันแต่เนี่ยไก่พ่อก็ได้มาคือกันเนื้อไก่ว่าซั่นว่าเอ้า
ค่ะ
บัดนี้ ก็เลยสรุปไปที่ความฝันบ่มีแค่หยังอีกบัดนี้
ค่ะ
พอขึ้นเมื่อคืนนี้ ล่าสุด ตีสามครึ่งเมื่อคืนนี้ วันนี้ล่ะ
ค่ะ
ฝัน ว่าไปสาป่าอยู่หน้าบ้านของอีกหมู่บ้านหนึ่ง
ค่ะ
เห็นไหมหมู่บ้านนั้นศิลาอาดเนี่ยหมู่เก่าเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
บ้านยายเย็นตาขาวน่ะ
ค่ะ
มีร่องน้ำสาป่าว่าซั่นก็เลยไปวิทย์ป่ามีแต่ป่าถงน้ำปลาเข็งปลาข้อปลาดุกใส่เข้าไปได้บักหลายเลย
เอาคือฝันดีแท้
เออบัดนี้เลยเทใส่ถังก่อนบัดนี้โอ้ยก่อนที่เข้าบ้านในประเทศใส่ถุงปุ๋ย
ค่ะ
พอเทใส่ถุงปุ๋ยเป็นหยังที่มีกุ้งวะนี่กุ้งมีแต่ตัวเท่านี่ก้อยนี่
อื
กุ้ง
ม
ใสคือแก้วนี่ไหมกุ้งงามๆไหมเอ้า
ค่ะ ค่ะ
ปลากูหาปลาก็ได้กุ้งพร้อมวะก็ดีแท้ว่าซั่น
อืม
กุ้งงามอีหลีมันขึ้น
จ้ะ
โอ้ยจะเป็นกุ้งเต้นดีก็ยังนี่กุ้งงามๆซั่น <laughs> ในความฝันนี่นี่
ค่ะ
เออปาดจังไดวะก็เลยว่าเอ้าปลากับกุ้งก็เลยฝันเกี่ยวโยงกันว่าสองคืนซ้อนนี่มันเป็นหยังมีแต่กุ้งกับปลา
เนาะก็มีไก่กับเป็ด
ไก่กับเป็ดเฮ้ยมีแต่แปดกับเก้าแม่นบ่
อืม เขาเลยตีแปดเก้าเก้าแปด
มีแต่แปดเก้าเก้าแปดอย่างเดียว
อื ม
บ่ไปไส
โค้งสุดท้ายแล้ว
แต่ อันหน้าบ้านที่ไปสาป่านี่เลขบ้านเขาเจ้านี่รู้จักเลยเฮียนตาขาวนี่
ตัวใดค่ะ
อ้วนพี่อ้วนเบาสิลูก
หนึ่งหกห้า
อื
อืม
ม
คลองอยู่หน้าบ้านเราสาป่าอยู่หน้าบ้านเรา
ไปเอาปลาอยู่หน้าบ้านเรา
หน้าบ้านเราเป็นคลองในความฝันนี่
เลขเลขบ้านหนึ่งหกห้า
ที่จริงกับบ้านเราธรรมดาแต่ในความฝันเป็นคลองคือบิดป่าอยู่หั่น
ป้าป้า ป้ามาเบ้าอีอ้วนให้แน่
หน้าบ้าน
หนึ่งหกห้าหมู่หยังเกาะ
หนึ่งหกห้าหมู่เก้า
หมู่หยัง หมู่เก้า
เนี่ยยังหมู่เก้าคือเก่าอยู่ไหม
อืม
เอาสละความฝันล่าสุด
อืมฝันดีให้เนาะ
ที่ว่าเขาแท้เอาก็คิดเบิ่งตะเลขฝันว่ารถชนบ้านเนาะรถ
ใช่
ค่ะ
ทั่วนั่นน่ะถึงว่าออกคลิปไปแล้วน่ะ
ค่ะ
บ้านเลขที่เจ็ดสอง
ค่ะ
มันก็ยังออกเลขเล่าเลขไทยสองเจ็ดไป
ค่ะ อื
เออ
ม
โอ้
วันนี้ขอให้เป็นรัฐบาลไทยเด้อนี่
ย บัดนี้เลขไทยที่มืออื่นนี่
ฝันว่าทั้งเป็ดทั้งไก่ทั้งปลาทั้งกุ้งก็ตีเป็นแปดเก้าเก้าแปดคือเก่านะคะพอต้นว่าโค้งสุดท้ายไปเอาปลาอยู่หน้าบ้านบ้านเลขที่หนึ่งหกห้าหมู่เก้านะคะ
เออ เก้าแปดกับพวกเก่า โอ้
ได้ทั้งปลาได้ทั้งกุ้งอยู่หน้าบ้านบ้านเลขที่หนึ่งหกห้าฝันว่าได้เป็ดกับได้ไก่กับตีแปดเก้าคือเก่าไก่กับเก้าเป็ดกับแปด
บ่ไปใส่ดอกเลข
อืม
เลือดแป้งคือเก่า
ฝันว่าได้ปลาก็ได้กุ้งปลากับแปดกุ้งกับเก้าแน่
เก้าป้ากับแปดเนาะอืม
ครับ
มันสิไปไสเลขตายแล้วอยู่แล้ว
ไปเอาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งหกห้าพอตุนจำพ่อว่าฝันดีคักเนาะ
จ้ะ อืม
ได้ปลาเป็นสอบเลยบ่ค่ะ
เอออันนี้เออปิดกล่องไปแล้วเนาะสั่งมัน
ปิดจังใด
อยู่จั่งใดยัง
ผม
เออ
บ่เลยเด้
ก็ได้หานาทีหนึ่ง
สุดท้ายบัดนี้พ่อสิยกถุงกุ้งกับถุงปลาขึ้นรถมา รถที่พ่อนี่เห็นบ่รถนักเรียนทะเบียน
ค่ะรถรถเป็นหยังรถเป็นหยัง
รถทะเบียน
ค่ะ
แปดหนึ่งหกเก้าเนี่ยบัดนี้เอากระบะคือขาดเครื่องเหลือแต่ไฟแอนท้ายลีๆสองอันสองข้าง เออรถทะเบียนนักเรียนป้ายทะเบียนมันแปดหนึ่งหกเก้าเอาลองมาหน่อยแต่มีแปดมีเก้าของเขามีไหม
อืมมันบ่หนีไปไส
ทะเบียนขาดเครื่องหรือรถขาดเครื่องบอกไหม
รถกระบะกระบะท้ายนี่ครับมันเป็นคล้ายๆว่าปาดมาเครื่องนึงคือรถโหลดนี่ปาดมาเครื่องนึงเดี๋ยวจะส่วนพื้นกับล้อกับป้ายทะเบียนลงล่างสินะ
ค่ะ ค่ะ เอา เอา
เออกระบะบ่บ่เต็มบ่เต็มกระบะนะปาดมาเครื่องกระบะเอ้า
อื ม
แม่ตกใจแม่งรถกูก็มุนกัน
เอามื้อน่ะคือฝันว่าเกี่ยวกับอันบ้านปู่บ้านย่าที่ที่ปู่ว่าน่ะแหม
อ๋อ
จ้ะ
อันฝันขึ้นก่อนนี่ฝันน้อยๆดอกว่าบ่ฮู้กันว่าเป็นนิมิตแนวใดก็บ่ฮู้ว่าเครือไม้ไปเกี่ยวเสาบ้านของปู่ย่าอยู่หนองใหญ่น้ำใหญ่นั่นล่ะ
ค่ะ
แม่นอีหลีนี่ฝัน
พอได้ไปดึงเครื่องใหม่ออกบ่ในฝัน
แล้ว บ่บ่ได้ดึงบ่ได้ยับมันเลยเพียงแต่ว่าภาพจำในความฝันว่าเห็นซื่อๆปาดปู่ย่าก็เลยคิดว่าเพิ่นหวงบ้านแพงบ้านเพิ่นบ่ว่าเขี้ยไม้ซุมเฮาเคยไปดึงทำความสะอาดให้นะพันเสาเฮียนขึ้นไหม
ค่ะ ค่ะ
บ่ถ้าบอกอีกอย่างหนึ่งก็เลขอยู่แล้วเนาะ
เออ นี่มันเพิ่นล็อกไว้
อืม
อืมเลขล็อก
ซั่นนี่ล่ะนี่
อยู่แล้ว
แล้วเลขอยู่แล้ว
เออ
มัดไว้แล้ว
เขาโอ้ก็ดีใจนำอยู่โอ้เขาในแม่ซั่นดอก
อืม
คำเขานี่อย่ากระโดดโดดเต้นคักเด้อมื้ออื่นเด้อ
เออเขี้ยไม้ ก็จำได้ว่าเขี้ยไม้เคยไปดึงไหม
จ้ะ
ใน
โอ้ยค่ะมันอยู่ใกล้ๆกันหนูสิมาลุ้นเลขอยู่พี่อยู่
เออ
<laughs> อยู่ไกลกันหมดมันหา
<laughs>
มาบางทีล่ะ
อา
หาโลสิบโลพุ่นเนาะ
ก็คือพันขึ้นมาเสาเฮียนเสาเหล็กบ้านใหม่เฮาไปส่งไหม
เอ้าบ่รู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะก็บ่กล้ามา
เออเขี้ยไม้พันขึ้น
เลขออกจากมา
ลุ้น
พันขึ้น
เลขออกจากมา
เลขออกจังมาเนาะพ่อเนาะ
จ้ะ
แต่สัญชาตญาณเขี้ยไม้เนาะมันก็พันเนาะ
แม
วนเวี่ยนเอ้าเขี้ยไม้ไปพันเฮียนปู่กับย่า
น อยู่แล้วติ
ก็เลยคิดว่าปู่ย่าหวงบ้านให้มันเหล็กล็อกแล้ว
ตัวเลขอยู่แล้วบ่เนาะจ้ะ
เออกอดไว้นะ <laughs> นี่ล่ะครับนี่ก็มีฝันแค่นี้ล่ะ
อืมกอดไว้กอดไว้ อ่า
จ้ะ
คือมื้ออื่นคือบ่มีฝันอีกแล้วมีแต่
สรุปว่าแนวทางของพ่อตุลฝันว่าได้ทั้งเป็ดได้ทั้งไก่แล้วก็ฝันว่าได้ทั้งกุ้งได้ทั้งปลานะคะเพิ่นก็ตีแปดเก้าเก้าแปดปลาได้หลายไปเอาอยู่หน้าบ้านเลขที่หนึ่งหกห้าหมู่เก้านะคะฝันดีคักฝันดีแน่มื้ออื่นสิได้เฮเด้นี่
อ่า เออ
อื่นคันมันออกเก้าแปดหรือแปดเก้าปูตัวนึงคือสิแล่นอ้อมหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย
แม่น โอ้ยคักเลยล่ะเลขตัว
จัดไว้หลายบ่พ่อสลากกินแบ่งได้จักใบแปดเก้าเก้าแปด
หาก็บ่มีแต่คือเพิ่นหมู่
<laughs>
บอกหมู่
แม่นอยู่มันเป็นเลขดังเนาะ
แม่นหาก็บ่ได้เอาคิดเบิ่ง
เพิ่นปล่อยแต่ต่องวดพู้นเนาะเลขพระอาจารย์ปริศนา
นั่นแหล้ว เอ้ยเลขดัง
หาหายากเล่นบ่พ่อใครตัวใบละสามร้อยคือแม่น้องระ
ครับ
อืม
ดาว่า
ใบละสามร้อยก็เจ้าขาย
อันใดเลขดังอะใบละสามร้อยก็บ่มีขาย
ห้าหกแปดใบละสามร้อย
อาดเลขคือสิคักแท้แน่คือเข้าตัวนี้
อ้าวให้โชคให้มานให้ เอฟ ซี โชคดีนำเด้อค่ะ
อ่า คันเข้าแต่เก่าก็ของไอ้แป้งคือเก่า